ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยครับผมเดี๋ยวมาดูชมต้นนี้นะครับผม อันนี้ผม จัดรากไว้แล้วนะ อันนี้โอดใหญ่มากนะ อันนี้ไม้ต้นใหญ่นะ ใหญ่มากแล้วครับผม รากเส้นใหญ่ๆสวยเลยนะ อันนี้แต่ง รากบางส่วนให้นะ เป็นรากธรรมชาติ เอาไปขึ้นกระถางใหญ่แล้วก็ไปจัดแต่งรากได้สวยแน่ต้นนี้ แต่งเมื่อเช้าแต่งกิ่งแล้ว อันนี้เป็นไม้ตอเสียบนะ เนี่ยตอเสียบ อันนี้เรียกว่าตอไทยนะ จะมาเสียบ อันนี้เป็นเพชรบรรณา ดูว่าเกสรแลบไหมเคยถ่ายแล้วนะ เคยมาลงขายใช่ไหม เกสรก็แลบอยู่นะ ประมาณนี้แหละเห็นไหม ประมาณนี้นะ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ ตามที่เราเห็นนี่นะ ตามที่เราเห็นนะ บางต้นก็จะแลบมาก บางต้นก็จะแลบน้อยนะ ต้นนี้ ไม่ได้เกิดที่บ้าน เป็นไม้ที่ผมซื้อมานะ ผมซื้อมาในตอนนั้นราคา900ก็ลองซื้อมาเพื่อจะเปรียบเทียบกับไม้ที่บ้าน ตอนแรกคิดว่าจะเอามาไว้เป็นแม่พันธุ์นะ เป็นสายพันธุ์ ก็ลองซื้อมา จากสวนเพชรบรรณา เกสรก็แลบอยู่นะ ไม่ใช่ไม่แลบนะ ถ้าไม้สมบูรณ์ยังไงเกสรก็แลบก็สวยอยู่แล้ว อันนี้ ผมเพิ่งรดน้ำให้เมื่อวานแล้วก็แต่งกิ่งไป อันนี้กิ่งที่ตัดเนี่ย ผมตัดตอนแรกว่าผมจะสร้างเป็นงานมอเตอร์ไซค์นะไม่มีเวลาทำก็เลยตัด ก็เลยเป็นกิ่งลักษณะแบบนี้นะ เป็นกิ่งแบบนี้ เราเอาไปตัดแต่งใหม่ได้ ไปแต่งใหม่ได้เพราะว่าไม้เสียบเราไปแต่งได้อยู่แล้วนะ แต่งเป็นฟอร์มเป็นบอนไซแล้วแต่งานที่เราจะชอบ เราจะเอาไปทำยังไงก็ได้หมด ต้นใหญ่นะหากรับ ถอนแล้วก็ส่งได้วันเสาร์ เพราะวันนี้วันอังคารพุธพฤหัสมันก็จะเหมาะในการพักไม้ ไม้ใหญ่ต้องพักก่อน อย่างน้อยต้องพักไว้1 วัน ถึงจะจัดส่งให้ได้ ตัวนี้ลงส่งทุกอย่าง1,700 บาท ก็เกสรก็แลบนะ ไม่ใช่ไม่แลบนะ ก็แลบนะ เห็นไหม1,700 บาทนะ เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้นะ เราไปลองเขี่ยเกสรดู เราก็จะได้ไม้ เป็นสายพันธุ์ตัวเองนั่นแหละ เอาตรงๆ อันนี้ผมสั่งซื้อมาในราคาเก่า900 บาทในสมัยนั้นนะ900 บาทตอนนั้นก็ต้นเท่านี้แหละนะ ประมาณนี้นะ ซื้อมา900 บาท ว่าจะเอามาเป็นแม่พันธุ์ ทางสวนว่าใช้กิ่งแม่พันธุ์เสียบให้ ก็ยืนยันมาอย่างนั้นนะครับผม ก็มาเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณที่มาเยี่ยมชม ขอบคุณมาก 1,700 รวมส่ง ต้นใหญ่ครับผม ต้นใหญ่ เอาไปแต่งเป็นบอนไซได้ รากสวย ครับผม สวัสดีครับ